สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 29 เมษายนนะฮะ จากที่เห็นได้เลยนะฮะว่าตอนนี้ผมอยู่ในห้องนอนใส่ชุดนอนอาบน้ำเรียบร้อยแล้วผมกำลังจะนอนแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณตี 3แล้ว <laughs> อยู่ดึกนิดนึงนะฮะ เมื่อกี้นั่ง คุยไอ้กลุ่มแชทใน Twitter เพลินไปหน่อย <laughs> ปกติมันคือผมมีไอ้กลุ่มแชทใน Twitter ที่แบบมีไอ้พวก อะไรอะ มีพวกไอ้ account ดังๆที่เกี่ยวกับโจโจ้อันอื่นอยู่ในนั้นด้วยมีเยอะแยะเลยแล้วแบบมันเหมือนเป็น community ในโจโจ้ทวิตเตอร์อะไรของผมอะแล้วแบบผมก็มี account ที่ดังๆเงี้ยคนเขาก็รู้จักกันแล้วแบบผมก็คุยอยู่กันในนั้นนะคุยเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่อง อะไรไปหลายเรื่องก็คุยเพลินนิดนึงก็เนี่ยตี 3แล้ว <laughs> นี่จะไปเดี๋ยวเขากำลังจะนอนแล้วเมื่อเช้านี้ตอนตื่นมาก็ ขยับพัดลมนิดหน่อยนะแต่ว่าขยับพัดลมตอนที่ยังไม่ได้ปิดพัดลมนะฮะก็เลย เกิดเหตุการณ์ ใบพัดพัดลมไปติดอยู่กับไอ้ข้าง <laughs> อะไรอะไอ้แบบไอ้ตรงข้างหน้าตรงเนี้ยแล้วก็วุบหักออกมาเลย <laughs> บินมาเลยนะฮะก็พัดลมตัวนี้ก็ได้เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว ไอ้ตัวพัดลมมันยังใช้ได้แต่ว่าใบพัดที่ผมใช้มาตลอดก็ ต้องขอแสดงความโศกเศร้าเสียใจขอแสดงความไว้อาลัยให้กับใบ พัดพัดลมผมนะฮะเดี๋ยวต้องซื้อใหม่ <laughs> โอ้ขอบคุณมากที่ทำให้อากาศเย็นมาตลอดผมใช้พัดลมอันนี้มาตั้งแต่ตอนผมเข้าปีหนึ่งแล้วแต่ก็นั่นแหละ เวลาพบเจอกันมันก็ต้องมีการจากลากันใบพัดลมนี้มันก็ถึงเวลาตายของมันแล้ว <laughs> จะมันดรามาติกกับใบพัดพัดลมของมันมาเดี๋ยวซื้อใหม่ก็ได้ <laughs> ใช่ไหมก็ หลังจากนั้นก็มีอะไรบ้างอะเมื่อเช้าจู่ๆแม่ก็ปลุกจะใช้ส่วนลดใน <laughs> แกร็บสั่งสเต็กกิน แบบงงเลยจู่ๆตอนนั้นก็ขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นก็มีอะไรกันอ๋อ แล้วผมก็เหลือ ตอนคือแบบมันในแกร็บอะมันมีไอ้นี่ไง มันมีไอ้ส่วนลด อะไรไม่รู้อะที่มัน ที่ก็ใช้มันจะลดราคาค่าอาหารที่สั่งมา50 บาท แล้วแบบมันหมดวันนี้ไงแล้วผมเหลือตอนนี้ผมเหลือ วันเนี้ยผมเหลืออยู่2อันก็แม่ก็เอาไปใช้ซื้อสเต็กอันนึงแล้วผมก็เอา สั่งซูชิมากินตอนเย็นตอนคืนนี้นะฮะผมสั่งซูชิมา13ชิ้น <laughs> กลัวไม่อิ่มไงซูชิ10ชิ้นมันอิ่มมันไม่อิ่ม <laughs> ตัว13ชิ้นแล้วก็ใช้ส่วนลดไปก็ราคาแค่97หรือเปล่าวะหรือ90 90 90อะไรสักอย่างนั่นแหละแต่ไม่ถึง100นะฮะซูชิ13ชิ้นราคาไม่ถึง100นะฮะในสมัยนี้คือมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> แบบซูชิตามตลาดนัดสมัยก่อนนี่คือ5บาทใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็น10บาทไปหมดแล้วอะแล้วแบบ สมัยก่อนมันมีนี่เลย ถ้าเกิดซื้อ10ชิ้นเขาจะแถม1ชิ้นสมัยนี้ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่า สั่งในแกร็บมันไม่มี <laughs> แต่บางทีก็อาจจะยังมีอยู่แต่ว่าแบบหลายร้านมันก็ไม่แถมแล้วไงเพราะว่า เศรษฐกิจย่ำแย่ชิบหายวายวอดกันไปทั่วตลาด โอ้ยเหี้ยชิบหาย ก็นั่นแหละฮะ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมาก ก็นั่งคุยกับเพื่อนใน Discord แป๊บนึง แล้วพอคุยเสร็จก็นั่งดู YouTube นั่งดู Twitter หลังจากนั้นก็ไปคุยกลุ่มแชทยันตี 3แล้วผมก็เข้ามาในนี้ นั่นแหละฮะ ก็นั่นแหละ ผมอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็สระผม เรียบร้อย วันนี้ก็ผมก็รู้สึกดีแหละ ผมไม่เหม็น <laughs> เมื่อวานผมก็กะจะสระผมนะ แต่ว่านี่ไง มันเกิดความไฟดับขึ้น แล้วก็มันไฟดับเมื่อวานนี้ แล้วก็น้ำท่วมชั้นล่างนิดหน่อยแล้ว ไอ้วาล์วน้ำอ่ะมันช็อตมั้งเห็นลุงบอก ก็เมื่อคืนมันก็เลยต้องใช้น้ำถังข้างบนนะมันก็เลยแบบไหลมาในไหลออกมาน้อยมาก แล้วก็มีน้ำจำกัดด้วยก็เลยใช้น้ำเยอะเอามาสระผมไม่ได้เมื่อคืนจะแบบอยากสระผมมาเลยผมเหม็น โอ้ยวันนี้ก็ได้สระแล้วนะฮะผมก็รู้สึกดีแล้ว แต่แบบไม่รู้ว่าไอ้สิวตรงนี้มันมาจากไหน หรือว่าเมื่อคืนแบบไม่ได้สระผมแล้วแบบผมที่ไม่สะอาดมาแตะหน้าแล้วมันก็ทำให้เกิดสิวขึ้นเลยหรืออะไร โอ้ ก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่ามันมาจากไหนแต่ขอให้มันหายไปเร็วแต่ผมเกลียดมากเลยเวลาสิวขึ้นหน้าเนี่ยโอ้ สาโกนหนวดแล้วด้วยนะวันเนี้ยมันก็ไม่รอเลยอ่ะ <laughs> ก็นั่นแหละฮะถ้ายังไงผมก็จะไปนอนละ นั่นแหละเพราะว่ามันดึกแล้วแล้วผมก็ง่วง <laughs> เมื่อง่วงก็ควรจะไปนอนนะฮะก็นั่นแหละฮะถ้าไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ เย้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 